มึงจะมีกับกูใช่ไหมวะ
ช่างมันเถอะครับคนด่าพี่ศรรามพวกนั่นมันโง่เหมือนศรรามและอีสุนีโดนนิกรุมเชิง
ได้ ใช่ ฮะ แม่มึงอะโดนที่กูลุมเซิงไอ้เหี้ยลุมเซิงหีอะไม่มึงดึงกู
รักนะครับสู้สู้
มึงดึงกู ขอตึงๆนะมากด ขอตึงๆด้วยช่วงนี้แบบชอบฮอตๆอ่ะ
จะด่าแม่พี่เขากันทำไมวะสนุกหรอ ด่าไอพลหน่อยขอเรงเรง
เฮ้ยแล้วมันจะมาฝั่งนี้ทำไมวะ กูถาม
อะไรพี่ก็พี่อาจารย์ผมว่าผมอยากมาอยู่กับพี่
อีซูนีฮีบาย
กูคนเดียวก็เหลือแหล่ละเหมือนเอาไก่มาอยู่ในทีมอ่ะมึงออกไปไปมึงตายไปไปตาย
นี่นี่นี่ผมคุกเข่า
เฮ้ย
ศรรามเท่ากับแฟนรจนา
กับพี่เลยผมผมซีโรลาบแล้วเนี่ย
อ้าม
พี่ พี่นี่เนี่ยผมนอนใต้เท้าพี่เลยเนี่ยเล็บขบพี่แล้วเนี่ย
ศรรามหำดำ
มึงออกไปตายพี่นะไหมพี่ขอคำเดียวมึงออกไปตายพี่นะไหมเกมแรกกูขอ
อะไรนะ ได้ได้ได้พี่ได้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 เอาพี่ไปเลยเดี๋ยวผมรอตายหมอกตรงเนี้ย
อืม เกมแรกกูพังงาดเอง กูบอกแค่นี้แหละ
ได้พี่
ศรรามหุบที่สุดสำหรับรจนา
ไอ้ตอนรามพังงาดเองเอ้ย มึงออกไปก่อนดีกว่าไปมึงออกไปก่อนดีกว่าถ้ามึงไม่ตายมึงออกไปก่อนเลยกูให้มึงก่อน
โอเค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 ไม่ไม่พี่พี่ไปก่อนเลยพี่เอาก่อน
ให้เด็กมันฉายแสงอ่ะ กูจะให้มึงไปก่อนอ่ะ
ก็พี่ไปก่อนดิผมจะใหู้พี่ไปก่อนนะ
ส้ๆนะคะศรรามที่รักของรจนา
เอาไว้มึงเถียงใครอยู่
เฮ้ยอาจารย์ได้ได้ได้อาจารย์เดี๋ยวผมไปยิงเดี๋ยวผมไปยิงเลยอ่ะเดี๋ยวผมออกไปแล้วเดี๋ยวผมออกไปเลยเดี๋ยวผมออกไปเดี๋ยวผม
ไปมึงเอามาเลยมึงเอามาเลย
ได้ได้เอาอยู่เดี๋ยวผมผมบอกผมบอก
มาอยู่ฝั่งนี้โง่โอ้โห
ทักว่าให้ดูหน่อยครับ
ผมหาตัวไม่เจอว่ะพี่เขาอยู่ไหนอะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายเลยโง่
เขาอยู่ไหนพี่ พี่มันเขาอยู่ไหนเนี่ยผมไม่เห็นน่ะ
ก็บอกว่ามันจะตายแล้ว
พี่ ไหนวะผมไม่เห็นใครเลยเนี่ย
รักพี่เสมอนะครับแบบ
ครับ
ไหนวะทำไมผมหาใครไม่เจอวะ
มันโง่ไง
ไหนวะ
นอกจากขายแม่เหมือนมาลีแล้วและยังก๊อปอีแว่นบอลอีกสรุปพี่ก๊อปใครหรอครับ
เฮ้ยพี่อินดาฟอยู่ไหนเนี่ยผมหาไม่เจอว่ะ
มาเลยมึงออกมาเลย
อีซูนีฮีโบบักนรก
ไหนวะทำไมหาไม่เจอวะหากันรอบแมปแล้วเนี่ย หากันรอบแมปแล้วไปอยู่ไหนวะเนี่ย
มาดิ เฮ้ยมึงไม่ต้องหาแล้วเงียบๆนี้
มันอยู่ไหนอะพี่ผมหาเขา
ผมรักพี่นะครับพี่ศร
เออไม่
ไม่เจอ
ราม
ต้องหา
เนี่ย
แต่รักอีซูนีมากกว่า
แล้วกูบอกว่าไม่ต้องหา กูตาย
รักพี่ศรรามนะคะหนึ่งถึงหนึ่งกับหนูหน่อยค่ะหกล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบพาร์ทแปดร้อยเก้าสิบ
พี่ไหนอะไหนพี่ไหนยินน้ำเนี่ยผมหายินน้ำไม่เจอเอ้า
มันโง่
แล้วผมโดนใครยิงเนี่ยโปปะเนี่ย
ไอ้ตาดีไม่โคตรกระจอกเลยว่ะไอ้เหี้ย
โคตรหล่อเลยเว้ยยิงฟันให้ดูหน่อยโคตรเลยเว้ยข้าวโพดา
ใครบอกมันเก่งวะ โอ้โห
เอ้าพี่
มันดูมันเล่นดิอยากกระบอด
ยินน้ำอยู่ไหนเนี่ยพี่ผมหาไม่เจอเนี่ย
มึงไม่ต้องมึงเพื่อปากเลยแล้ว ไม่อยากกระบอดไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์รักที่รุดสุดที่รักกูดูหมุนทุกวัน
ไปวิ่งไปให้มันยิงตายโอ้
ผมไม่เห็นจริงๆพี่ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
มาอยู่ใกล้ๆกูให้กูเจิมตาให้ไหมวะมึงเอาไหม
ผมให้
มึง
ได้ได้
พี่ศร
ให้กูเจิม
พี่ผม
รามโนหนึ่งวงการ
ตาไหม
ได้ได้พี่
ฟรีไฟครับทำไม
มึงมาอยู่ใกล้ๆ
ผมพี่พี่เจิม
หรอ
ตีนเนี่ย
ตายผมได้ปะ
นอนมึงนอน
เห็นนะ
นอน
ไหนพี่ที่ผมเดี๋ยวผมนอนเอาพี่เอาโอเคโอเคโอเคผมพี่ทำให้ผมหน่อยผมมองไม่ค่อยเห็นว่ะ
สวัสดีพี่มาลีลูกสุนี
เนี่ยนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยหมิ่นว่ะไอ้เหี้ยเคยอาบน้ำเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่เคยหมิ่นเปรี้ยวยิบหายอาบน้ำบ้างปะเนี่ย
อย่าไปด่าศรรามเขาเลยเล่นไม่ได้อย่างเขาอาอีสุนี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 ่ อีสุนีออกลูกมาเป็นแมลงวันหัวฟ้า
ตายโอ้โห
ไอพี่เดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบพี่
ตาย อ่ะ
เดี๋ยวผมชุบพี่เองผมชุบพี่เองพี่ เอาพี่แล้วทำไมพี่ไม่
เอา อย่าเพิ่งเดิน
เออล่ะพี่
มึงตายมึงตายวอก่อนดิโง่
ลุก
ทำไมมึงไม่ตายวอเรา
โทษทีพี่ดิ
พี่คือไอดอลผมเลยครับ หนูรักพี่ศรรามนะคะหนูอยากมีอะไรกับพี่ค่ะ
เฮ้ย ได้ครับ แสนดีมึงเคยโดนตีนไหมวะ กูถามว่ามึงเคยโดนตีนไหม
เอากระทะตีหัว
มึง
อะไร
ตัวเอง
จะปิด
พี่
ดิ
ทำไม
มันเป็นบังเกอร์ของอินดาฟ เอาพี่แล้วเอาอินดาฟอยู่ไหนเนี่ยผมหาไม่เจอเนี่ยพี่อยู่ไหนเนี่ย พี่ศรราม
อย่าไปด่าพี่เขาเลยครับพี่เขาเพิ่งเกิดมาไม่ครบสามสิบสองเท่าคนปกติ
เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมผมเอาแล้วผมเอาแล้วพี่เจอแล้วผมเจอแล้ว เจอแล้วพี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยพี่เข้าหัวไปไม่ตายนี่ตายพี่
สุนีขายหมูใส่ตุ้มหูข้างเดียวเห็นสุนีนางเยี่ยวอีเคียวจริงๆ
พี่ศรรามดู พี่ศรรามพี่ดู พี่ศรราม นี่แน่ลูกศิษย์พี่เขาต้องเล่นอย่างนี้ใช่ป่ะพี่ลูกศิษย์พี่อ่ะใช่ป่ะ
หมา
พี่ศรราม ผมบอกแล้วผมเป็นลูกศิษย์พี่ยังไงผมว่าฆ่าได้แหมระดับผมแล้วพี่อาจารย์ยังโหดอาจารย์โหดขนาดนี้ลูกศิษย์จะขนาดไหนพี่คิดีดูดิ
อีสุนีโนวันสวัสด
กูขอมึงอย่างหนึ่งได้ไหมขอแค่อย่างเดียวเลย
ได้พี่ ยังไงพี่
มึงเชื่อใจกูไหมกูเป็นอาจารย์มึงอ่ะมึงเชื่อ
อะ
สุนีน่า
ใจกูไหม
ใช่ใช่พี่พี่เป็นอาจารย์ผมพี่ว่าไง
กลัวเมียหน้าฮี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 
มึงไปหยิบปืนที่มึงมีมาดิมึงมีไหมวะในชีวิตจริงอ่ะ
หยิบปืนในชีวิตจริงผมใช่ป่ะ
เอามีดมาก็ได้
มีพี่จุดสองห้อย
อัศเจรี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 
จุดสองห้อยพี่ผมมี
จุดสองไอ้บ้ามึงอ่ะ
สุนีคือใครครับ
โอ้ยพี่ผมตายอาจารย์ อาจารย์อาจารย์ไม่มาช่วยผมหน่อยเลย
หมา
มือมันไม่มีค่าตายสิโง่
อาจารย์ศรราม
มึงเงียบๆปากนี้
อาจารย์ศรรามมาช่วยผมหน่อย
กูบอกให้มึงเงียบๆปากไอ้กูตาย
เอฟซีลุงพลายา
ทำไมอาจารย์ไม่มาช่วยผมอ่ะ
กูบอกให้มึงเงียบๆ
โอเคโอเคอาจารย์ผมเงียบก็ได้วะ
พี่ศรรามปั้นผมหน่อยผมอยากเก่งเหมือนพี่อัคครับแบบ
ได้อาจารย์ผมขอโทษ
มึงควรจะรู้ตั้งนานแล้ว
เมื่อกี้อาจารย์ไม่ยอมมาเมื่อกี้อาจารย์ไม่ยอมมาชุบผมอ่ะ
โอ้มึงเล่นโง่อ่ะ
โอ้ผมอยากเล่นนะทำไมอาจารย์ไม่มาล่ะ
ทำไมทุกคนต้องด่าพี่ศรรามรักหรือหวานนะครับคลั่ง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 ถล่มโลก
ผมอยากเล่นเกมเนี่ยอาจารย์ไม่ยอมมาชุบผมอ่ะผมดาวตรงนั้นเอง อาจารย์เจอมาชุบผมก็ได้แล้ว
กูบอกให้มึงเงียบปาก
โอเคอาจารย์อาจารย์ผมผมเงียบปากก็ได้
ไอหมาเย็ดแม่
อาจารย์บอกให้ผมเงียบปากนะแต่ผมพูดได้นะ
ให้เกียรติสิทธิคนด้วยนะครับด่าแม่เขาก็ยังจะเอาคนดังคนอื่นมาเกี่ยว
มึงหุบปากดิ
เอ้าหุบปากได้ไงคนเรามันมีปากไว้พูดอ่ะอาจารย์เนี่ยอันนี้เขามาอยู่ตรงหน้าผมเอาเอางั้นผมไม่พูดละอ่ะ
ศรรามยืนหนึ่งในใจผมครับใครจะด่าก็ด่าไปผมให้พี่เป็นหนึ่ง
อ่ะปล่อยให้เขาไปยิงเลยงั้นอ่ะอ่ะ อ่ะ
ล่วง
สวัสดีครับแบมแบมฟันเหยิน
อ่าหมดกัดขา
กูบอกให้มึงเงียบปากกดกระขาพ่อมึงไงเดี๋ยวกูจะยิงปากแม่งไอ้เหี้ยเนี่ย
โทษโทษโทษอาจารย์โทษขอโทษขอโทษ
ป้าสุนีไม่ขายหีหรอครับวันนั้นให้ผมฟรี อีสุนีหีอุกาบาตร้อยควยบักศรรามหำดำเท่ากระดูกเล่นเกมก็กากไอ้หน้าหยอป้าหน้าอกอก
โอ้โห
เอฟ ซี ครับ
อาจารย์ผมมาแล้วอาจารย์ผมมาแล้วชุบเดี๋ยวตั้งบังเกอร์ไปก่อนอาจารย์ชุบ
พี่ศรรามสุดหล่อครับอีสุนีเอาม้ามาให้พี่ดูดยังครับ
อ่าไปอาจารย์ลุยต่อเว้ย อาจารย์ไปเร็ว อาจารย์ เอาอาจารย์ เดี๋ยวผมชุบผมชุบผมชุบ ไปอาจารย์
เหยิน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 หี
ไปอาจารย์ ไปเร็วอาจารย์ผมช่วย สวยอาจารย์นั่นแหละสวยเดี๋ยวผมช่วยอาจารย์ อาจารย์ตา
แล้วมึงจะไม่มา
สุนีฮีเท่ากับสัมภเวส
แล้วมึงจะปิดไอวอลฟังตัวเองทำไม
ี
ผมผมผมอยากชุบอาจารย์ไงผมเลยปิดไอ้วอเนี่ย ผมขอโทษผมขอโทษอาจารย์ผมผิดไปแล้วผมขอโทษผมจะชุบอาจารย์แล้วผมปิดไอ้วอไง
พี่ศรรามโนหนึ่งโนก็อดไอดอลครับ
แล้วผมไม่รู้ว่าระเบิดมันมาพอดีบักเขียบมันย้อยพอดีเลย ผมขอโทษอาจารย์ผมขอโทษ
ด่าไอ้เหี้ยตู่ดีเดะให้อีกยี่สิบ
รอบรอบรอบนี้ผมรอบนี้ผมไม่ชุบอาจารย์แล้วก็ได้ผมเงียบเลยก็ได้ผมไม่ไปละ
มึงควรจะตายห่ามาตั้งนานแล้ว
สุนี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 
ถ้าอาจารย์ทำร้ายผมอย่างเงี้ยผมไม่เอาแล้วผมผมไม่ชุบ
ทำร้าย
สุนี
มึง
อาจารย์ละ
สุนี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 สอเสือสระอุนอหนู
มึงอย่าทำร้ายกู กูไปทำอะไรให้มึงกูถาม
ฝากขอบคุณสุนีด้วยนะเมื่อคือเด็ดมาก
ขอโทษครับอาจารย์ขอโทษครับอาจารย์ขอโทษครับ
มึงจะเอามาโค่นแม่มึงเหรอ
อ๋อ
ทำไมวะมึงพูดไม่ได้เขาก็พูดไม่ดีกับมึงมึงพูดดีกับเขาเขาก็พูดดีกับมึงรักศรรามครับ
มึงเยี่ยปากนี้คนดูพูดดีกับเขาพูดดีกับมึงบ้ามึงเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยอาจารย์เฮ้ย อาจารย์ผมขอเคารพผมขอนอนใต้เท้า
จากสูตรสมการสามสิบสององศาจากเรงลมที่มึงไปสุนีน่าจะฮีโบ
อาจารย์ เฮ้ย ช็อตนี้โคตรเวอร์ผมขอนอนใต้เท้าทีนึง นี่แหละอาจารย์กูฮะดูไว้ศรรามโนหนึ่ง number one number god ของประเทศไทย
สุนีขายหมูใส่ตุ้มหูข้างเดียวกูเห็นสุนีนางเยี่ยวฮีเคียวจริงๆอา
นี่แหละราชา Free Fire คนใหม่ที่จะกำเนิด ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอาจารย์อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์ยิงหัวอินดับเลยเหรออาจารย์
พี่เล่นโคตรโหดเลยโหดกว่าอายูโอเคอีก
อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์ยิงหัวอินดับเลยไง แม่งมัวแต่แอคแม่งหน้าตายกับลิงบาบูไอ้เหี้ย
ฮะ
อาจารย์ไม่ไม่มีอะไรอาจารย์
อะไรนะ
บาบาบาอาจารย์ผมบอกอาจารย์โนหนึ่ง no one no god ของประเทศไทย
เหี่ยวนี่โดนกูเย็ดนมก็เล็กๆหีแตกน้ำแตก
ไปเลย เอาเลยดีกว่าว่ะ กูเริ่มมาละ
ได้ได้ ได้อาจารย์แต่ว่าเมื่อกี้ผมนอนใต้หว่างขาอาจารย์เหมือนมีอะไรเปรี้ยวๆนะอาบน้ำหรือเปล่า
เหมือนเปรี้ยวๆพ่อมึงกูอาบเอ้าโอ้แม่ง
ไม้ยมกไม้ยมก
อาจารย์
แล้วมึง
เดี๋ยวผม
ไม้ย
ไม่บอก
ตั้งกล้องชุบอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวผมตั้งกล้องชุบ
มกไม้ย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 มก
มาจุดหลังหลังกูกระตาด้านหลังนี้
อะไรเสียงอาจารย์อะไรเนี่ยกระตุกกระตุกกระตุกอ่ะผมไม่เข้าใจเนี่ยอะไรอ่ะ
ไม้ยมกไม้ยมก แอคให้ดูหน่อยครับ
เฮ้ย เฮ้ย
อาจารย์มันมาแล้วอาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้ว
มาแล้วพ่อมึงมาอยู่ด้านหลังไอ้โง่
เดี๋ยวผมยิง เจ็บเจ็บเจ็บอาจารย์
มาติดต่อโฆษณาอาหารหมารีวิวอาหารหมากินอาหารหมาเพียว
โดนอีกสองเมตร เจ็บหนักเจ็บหนักเข้าได้อาจารย์
ร่วง
คนดูสนใจติดต่อมา
เจ็บมาก เจ็บมากอาจารย์
ร่วง
พี่ศรรามคือราชาฟี่ไฟครับกับสุรีสุนี
กูร่วง
ผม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  support อาจารย์อยู่ตลอด
สวยน้องรักสวย เอามาดิ
อาจารย์มันเจ็บมากอาจารย์มันเจ็บมาก
มึงออกมาดิมึงออกมาดิ
อีดอกสุนี
อ่ามาดิอาจารย์กับลูกศิษย์ลุยแล้วเว้ยอ่ามา
มึงออกมาดิ
อาจารย์อาจารย์เจ็บมากอาจารย์อาจารย์เจ็บมาก อาจารย์
หอยแยะแยะแยะ
ร่วง
อ่า
แยะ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 ยอยักษ์ไม้ตรีสระอะไม้ยมกไม้ยมกไม้ยมก
เป็นไง อาจารย์บอกแล้วเวลาเรารวมพลังกันมันโนหนึ่งอยู่แล้วอาจารย์ ผมบอกอาจารย์แล้วเป็นไงอาจารย์ผมจะไม่ทำให้อาจารย์ผิดหวังอีกต่อไปอาจารย์เชื่อผมดิผมขอแบบนอนใต้นอนใต้เท้าอาจารย์อีกทีนึง
โดเนทเกมไอควายอีซุนีฮีใหญ่ยักษ์อา
โอ้โหเหี้ยหมิ่นปลาเค็มเหมือนเดิมเลยว่ะกลิ่นเดิมเลย แม่งเอ้ย
กินอะไร
พี่มีช่อง YouTube ใหม่ครับ
จาน
กูถามว่ากินอะไร
แล้วชื่อช่องไรครับ
อะไรนะจาน
กูถามว่ากินอะไร
กลิ่นน้ำหอมดอกกุหลาบคนที่แบบหน้าตาหล่อไงอาจารย์
อ้าว
ยิ่งกว่ายิ่งกว่าแบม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 นี่ชิดซ้ายณเดชน์ชิดขวา
หมา ด่าหาแม่มึง
ศรราม
อ้าว
นิสุนีสุนี
ยืนตรงยืนตรงกลางผงาไปเลย
อ้าว กูบอกละอย่าให้กูเอาจริงกูบอกละ
แม่พี่ชื่อสุนีหรือชนีครับ
กูบอกละให้คนดู
อยู่ฐานกำลังออกฐานพี่กำลังฐาน เอ้า เฮ้ยจานจานโหทำไมจานผมแม่งเก่งขนาดนี้วะ
ควยพ่องตาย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 อีซุนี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 
แม่งเอ้ย โหให้เม็ดเดียวด้วยจานเมื่อกี้ให้ให้อินดาเม็ดเดียวเลยเหรอจาน
ถ้าพี่เบ็ดผมขึ้นแดงผมให้พี่หนึ่งพันเลยอาปะศร
อ้าว
จานแม่งโคตรสุดเลยว่ะเฮีย
ราม
ไหนๆลูกศิษย์ก็มาแล้วอ่ะครับก็ต้องโชว์ skill ให้เด็กมันดูหน่อยอ่ะ
ใช่ใช่อาจารย์ลูกศิษย์มาดูแล้วอาจารย์ต้องโชว์นะเข้าใจไหมเนี่ย
ทำหน้าเหมือนส้มต้มเลยนะไอสัตว์นรก
อาจารย์อาจารย์ต้องโชว์ต้องอาจารย์ต้องโชว์ลูกศิษย์นะ
ก็เมื่อกี้ไงโชว์ไปแล้วอ่ะอืมเม็ดเดียวเลย
รักสุนีนะครับอ่า
โอ้ยโทษโทษโทษอาจารย์โทษโทษโทษ
มึงออกมาดิ กูเริ่มมาละไอ้เฮียนั่นน่ะไอ้เฮียนั่นน่ะ เฮ้ยกูโดนยิงครับ กูเจอละอ้อมหลังเสือไอ้เหี้ย
ไอหน้าอีสุนีศรรามเท่ากับขี้แอกอ่า
ออกมาดิเฮ้ยมึงตั้งไอ้บอลดีๆนี่มึงมันกระตุก
อ่าอีสุนี
เฮ้ย มึงจะตั้งหาโคตรแม่มึงเหรอไอ้แสนดี
ผมตั้งระเบิดบังไว้เนี่ยอาจารย์ระวัง
โคตรกระจอกเลยมึงก็
ทำเป็นวิ่งกระแทก
อาจา
โง่อ่ะ
เท้าเดียวเจอช้างดาวกระแทก
รย์ช่วยผมด้วย
มึงเล่นอย่างโง่เลยว่ะไอ้เหี้ย
หน้า
อาจา
กูตายเลยมึงเงียบๆได้ไหมเวลามึงตาย
รย์
สุรีฮีเกียก้
อ่ะ
ผมตาย
า
โอ้เวลามึงตายแล้วกูบ่น
แล้วมา ทำไมอาจารย์ไม่มาช่วยผมมาอาจารย์ เออ อาจารย์
เวลามึงตายมึงเงียบ
อะไรพี่ ครับพี่
สองถึงสองได้อย่าใช้ปากเล่นขี้ฮี
เวลามึงตายมึงเงียบปากไม่เป็นหรอ ฮะ กูถามมึงตอบดิเฮีย กูถามว่าเวลามึงตายอ่ะโอ้
พ่อมึงเลี้ยงเด็กนมไม่งูงี้ลือถึงได้เหี้ยขนาดนี้
อะไรนะอาจารย์
มึงยิงออกดิมึงจะตั้งหาแม่มึงเหรอ
ถามว่าอะไร
มึงจะตั้งทำไมอ่ะ
อ๋อเปล่าอาจารย์ผม
สุนีขายอีช้าง
ผมกันอาจารย์
มึงเอาไอ้วอ
และควยเห
เอาไว้
ลมาให้กูเอาไอ้
สุนีเห
อาจารย์
วอลมา
ควย
จะออกไป
ให้กู
ควยควยควยสุนีสุนีสนีอ
อาจารย์จะออกไปอาจารย์อาจารย์จะออกเออมามามาอาจารย์เมาอาจารย์เมาอาจารย์เอออาจารย์เมาอาจารย์เมาอาจารย์เมา
ี พี่ศรรามครับทำไมไม่อาบน้ำน้ำครับ
ได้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  ได้ได้ได้อาจารย์เดี๋ยวผมทิ้งก่อนผมขอทิ้งก่อน
มันมาแล้ว
อ่าเนี่ยเนี่ยอาจารย์อาจารย์เมาดิ เห็นไหมเนี่ยผมดรอปแล้วเนี่ยผมทิ้งแล้วเนี่ย
ทิ้งแม่มึงเคยโดนตีนไหมวะ
อันนี้เนี่ยอาจารย์ไปละเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
มึงแย่วอดิ
ผมทิ้งแล้วอาจารย์อาจารย์ผมทิ้งแล้วอาจารย์อาจารย์
อยากหนึ่งหนึ่ง หน้าว่าอี
กูบอกให้ตี
ผมแล้ว
สุนีสุนี
ไงวอ
อาจารย์ผมพักบังเกอร์อาจารย์ อาจารย์ อาจา
อีสุนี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 อีสุน
รย์ ผมทิ้งแล้วอาจารย์ผมทิ้งไอ้วอลไปแล้วอาจารย์ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ เออลูกนี้ไม่น่าทิ้งไอ้วออาจารย์เลยผมตายเลยเนี่ย
ห้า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 
ชื่อเสียงผมจะไปที่ไหนอาจารย์เล่นอย่างเงี้ย
รัก
ชื่อเสียงแม่มึงชื่อเสียงกูเนี่ยจะไปไว้ที่ไหนไอ้เหี้ย ชื่อเสียงกูไม่ใช่ชื่อเสียงมึง
แปดร้อยเก้าสิบ
อาจารย์แล้วชื่อเสียงเราจะไว้ที่ไหน อาจารย์ผมจะไม่ให้ใครมาทำร้ายอาจารย์โอเคป่ะ
หาพ่อ
อาจารย์อยู่ในนี้นะอาจารย์อยู่ในนี้เลยไม่ต้องไปไหน
อีซุนีอีซุนีอีซุนี
ห้ามไปไหนนะ
อีซุนีอีซุนี
อาจารย์ห้ามไปไหนนะผมจะไม่ให้ใครทำร้ายอาจารย์นะอาจารย์ห้ามไปไหนอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหน
ครับ
อาจารย์ เดี๋ยวมีคนอ้าวเดี๋ยวก็ตายเนี่ยอาจารย์ยา
วาละ
ขอให้อีซุนีตายโหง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 
เฮ้ยมาช่วยกูยิงมั้ง
ไหนอาจารย์
ศรรามครับทำไมผมเห็นแม่ที่ยืนอยู่ข้างถนนตอนดึกๆครับแม่ที่ทำงานอะไร
ไอ้เหี้ยตามดีไอ้เหี้ยตามดี
เออตั้งบังเกอร์แล้วตั้งบังเกอร์แล้ว ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตั้งบังเกอร์แล้วผมตั้งบังเกอร์แล้ว
มึงตอบกูไอ้เหี้ยตามดี
ปัญญาดิอาจารย์ปัญญาดิ
อีซุนีอีซุนีเคยท่องตายอีซุนีตายเลี้ยวควยา
ไอ้เหี้ยตามดี
อะไรอาจารย์อะไร
บ้านมึงอยู่ไหน
อะไรอาจารย์อะไรนะอะไรนะ
กูถามว่าบ้านมึงอยู่ไหน
อะไรนะ
ควายบ้านมึงอยู่ไหน มึงส่งบ้านมึงมา
ฟ้าบนดินอาจารย์ใต้ฟ้าบนดิน
ใต้ฟ้าบนดินแม่มึงอ่ะ
ใต้ฟ้าบนดิน
รักพี่ศรรามนะคะหนึ่งถึงหนึ่งชนะ
เฮ้ยจานจานไม่ออกมา
หกแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าแปดร้อยเก้าสิบ
ใต้ผมยิงอยู่เนี่ยอาจารย์ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
อีซุนี
อาจารย์ผมยิงอยู่
อีซุนีอีซุนี
ดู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 อาจารย์ดูลูกศิษย์ดูลูกศิษย์นี่นี่นี่ดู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 อาจารย์ดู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 โอ้ยอาจารย์เอาตายอาจารย์ผมตาย
พี่จำผมได้หาที่พี่ช่วยผมตอนเด็กเทคนิคลุมอับครับ
เพลงนี้แม่งต้องมาว่ะเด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  เดเดเดไว้อะไรศพศรรามด้วยนะครับ จะ จานโหลจานไม่ซื้อปืนอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวจานก็ไม่มีของเล่นน่ะ จาน
อีดอกซุนีอีดอกซุนีอีดอกซุนีอีดอก
แล้วมึงจะตั้งหาโคตรแม่มึงเหรอ
ผมตั้งป้องกันจานไว้ไงเดี๋ยวมันก็มายิงอีก
มึงไม่ต้องป้องกันกู
จานก็รู้อยู่ว่าอินดาวเขาชอบขี้โกงอ่ะ
บ้านพี่แสนดีอยู่กับอีซุนีครับผมรู้
ไอ้จานเฮ้ย เฮ้ย จานผมชุบผมชุบ
ไว้
เดี๋ยวผมยิงให้รอบนี้จานเดี๋ยวผมยิงเลยเดี๋ยวผมยิงอินดาวเลย อ่ะจาน เฮ้ยจาน จานชุบเลยจานจาน เฮ้ยจานมีผมต้องกับทีมชนะนะ เฮ้ยจาน จานทำอย่างนี้ไม่ได้นะ อาจารย์ อาจารย์ทำอย่างนี้ อ่าขับไปเจอไม่ตายหมอ เออ
โง่เหมือนควาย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 โง่กับสุนี
อาจา รย์ เอออาจารย์
มึงจะร้องหาโคตรแม่มึงเหรอ
อาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่ยุบผมอ่ะ
เออ
อาจารย์ไม่ยุบผมอ่ะอาจารย์
ยังไม่ปาก
อา จารย์ ผมบอกอาจารย์แล้วถ้ายุบผมมันยังไงมันก็ชนะ เอออาจารย์ไม่ยุบผมอ่ะ
พอมึงได้ไอ้เหี้ยตาดีต้องห่างกันมึงกับกูไม่รู้จักกันไอ้เด็กเหี้ยมึงตายไปนะมึงจะควรตายไม่ควรเกิดมาหรอกมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยเรื่องของโง่เพราะการอาจารย์พ่อมึงอ่ะมึงเอาตีนกูไปดิ ตีนกูไป